ฮะ จริงอยู่ที่ว่าทุกคนในที่แห่งนี้ล้วนต่างปรารถนาให้หลี่หยุนเซียวตายตายไปได้สักก็ดี แต่ชายผู้ไร้เทียมทานผู้นี้ ตายง่ายๆ เช่นนี้อย่างนั้นเหรอ บ้านะ บ้าเอ้ย แม้แต่หลี่หยุนเซียวยังล่วงไปแล้วหนึ่งคน ต่อไปจะเป็นใครล่ะ บัดซบ บัดซบสิ้นดี ไอ้สารเลวปีศาจอย่างแกนั้นกล้ามากนักนะ ฆ่าคนที่เคยเอาชนะข้าแล้วความอัปยศที่ข้าได้รับมานั้น จะไปล้างแค้นกับใครล่ะ เฮ้ย นี่ข้าทำอะไรลงไปเนี่ย เผลอพลั้งมือฆ่าภาชนะใบใหม่ของข้าทิ้งไปได้สินี่ ไม่ดี ไม่ดีจริงๆ จริงด้วยสิ ในเมื่อเขาได้ตายไปแล้ว ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็มาเป็นภาชนะใบใหม่ของข้าเลยก็แล้วกัน ง้าวจันทราเล่มนั้น ดูท่าว่ามันจะยอมรับในตัวของเจ้าแล้วสินะ นั่นก็พอจะพิสูจน์ว่าตัวเจ้านั้นก็ยังพอมีฝีมืออยู่บ้าง มิหนำซ้ำตัวเจ้ายังมีสายเลือดของมังกรโบราณที่แท้จริง ถึงแม้ว่ามันจะเจือจางเป็นอย่างมาก แต่ก็พอจะใช้เป็นภาชนะใบใหม่ได้สักระยะบ้างละนะ เฮ้ย ไอ้สารเลวเอ้ย ข้าจะฆ่าเจ้า ช่างไร้ประโยชน์ ถึงอย่างไรซะ ตัวเจ้านั้นถือได้ว่าเป็นอัจฉริยะผู้หนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่เจ้านั้นยังไร้เดียงสามากเกินไป หน้อยนะ ไร้ประโยชน์อย่างนั้นเหรอ เรื่องแบบนั้นข้าไม่ยอมรับมันหรอก นี่ก็ผ่านมากี่ปีแล้วกัน ที่ข้าไม่ได้เห็นเจตจำนงแห่งการต่อสู้เอ่อล้นออกมามากมายเช่นนี้ เจ้าปีศาจ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกัน พูดมากน่ารำคาญซะจริง ไปตายได้แล้ว หา พลังปราณแห่งมังกรกำลังระเบิดออกอย่างนั้นเหรอ ดูท่าว่าจะสามารถทะลวงปราณปีศาจของข้ามาได้จริงๆสินะ ยา ข้าไม่มีทางแพ้เจ้าเด็ดขาด จะโถ่เอ้ย นี่ข้ามาได้เพียงแค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ บัดซบ บัดซบสิ้นดี ไม่เลว ถือว่าตัวเจ้านั้นทำได้ดีมากเกินกว่าที่ข้าคาดคิดไว้ และข้านั้นจะไม่ทำพลาดอีกเป็นครั้งที่สอง ภาชนะใบใหม่ของข้าจะต้องไม่ตายไปอีกคน พลังปราณปีศาจของข้านั้นเป็นพลังปราณที่สามารถกัดกร่อนได้ทุกสรรพสิ่งในใต้หล้าแห่งนี้ การที่พลังปราณมังกรของเจ้าทำได้มากถึงขนาดนี้นั้น มันก็เกินคาดไว้มากแล้วล่ะ อย่างไรเสีย พลังมังกรในตัวเจ้านั้นยังอ่อนแอมากจนเกินไป หยุดพูดมาก น่ารำคาญได้แล้ว หา เจ้าเด็กนี่ เจ้าเด็กนี่ ข้าจะทำให้เจ้าเป็นภาชนะใบใหม่ของข้าเดี๋ยวนี้ หมดเวลาที่จะมาเล่นสนุกกับเจ้าแล้ว หอ <laughs> เจ้าปีศาจ เจ้าลืมพวกข้าไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ลั่วชิงหยุน คราวนี้เจ้าติดค้างหนี้ชีวิตข้าหนึ่งครั้งแล้วนะ <laughs> เจ้าเด็กเวรพวกนี้ การโจมตีเมื่อครู่อยู่ในระดับจอมยุทธขั้นที่ 8 อย่างนั้นเหรอ เจ้าเด็กน้อยพวกนี้ ช่างเปิดตาของข้าให้กว้างเสียจริง พวกเจ้านั้นช่างเป็นเด็กหนุ่มที่เปี่ยมไปด้วยความสามารถ ถ้าหากว่าภายภาคหน้ายังคงฝึกฝนต่อไปแล้วก็ จะต้องเป็นเหล่าในผู้คนที่มีชื่อเสียงในใต้หล้านี้อย่างแน่นอน <laughs> เป็นไงล่ะ งั้นลองรับการโจมตีอีกสักครั้งหน่อยเป็นไร เฮ้ย อย่างไรเสีย พวกเจ้านั้นก็ยังคงไร้เดียงสามากเกินไป กรงเล็บปีศาจ หา บ้านะ นี่มันเป็นไปได้อย่างไรกัน เงาปีศาจสีแดงตนนั้นสามารถรับการโจมตีของจอมยุทธขั้นที่ 8 ได้อย่างนั้นเหรอ โถ่เว้ย แม้แต่การโจมตีของจอมยุทธขั้นที่ 8 ก็ไม่สามารถทำอะไรเจ้านั่นได้ พวกเราในที่แห่งนี้คงได้ตายกันหมดตรงนี้นะ <laughs> ข้าผู้นี้ผู้ถูกเรียกว่าผู้ไร้เทียมทานในใต้หล้า แต่กลับถูกการโจมตีของเด็กหนุ่มเพียงแค่ไม่กี่คนจนได้รับบาดเจ็บ อย่างนั้นเหรอ นี่พวกเจ้านะ ฟังไว้ให้ดี ต่อให้พวกเจ้าต้องตายกลายเป็นเถ้าถ่าน ก็จงภาคภูมิใจไว้ซะ ว่าครั้งหนึ่งเคยทำให้ข้าผู้นี้ได้รับบาดเจ็บได้ นี่พี่เฉียน อย่าได้หวาดกลัวไป ข้ามาแล้ว เคล็ดวิชาอัญเชิญจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ หา ครบเวลาแล้วอย่างนั้นเหรอ แต่ทำไมกันนะ ความผันผวนของพลังปราณที่ปลดปล่อยออกมาจากตัวซูฉิงนี้ถึงดูไม่ใช่เขาเลยล่ะ หา ข้า ลู่เต๋าฉี จากศาลานกกระเรียน เจ้าเป็นใครกันที่มาสร้างปัญหาในที่แห่งนี้ การอัญเชิญจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอ <laughs> แต่ว่านะ ร่างกายนี้อ่อนแอจนเกินไป ต่อให้อัญเชิญจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ลงมาก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากมายนักหรอก หา เคล็ดวิชาอัญเชิญจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอ ว่ากันว่าเคล็ดวิชานี้จะทำสัญลักษณ์ไว้ร่างกายของผู้อัญเชิญ ต่อให้อยู่ห่างไกลหลายแสนหลายหมื่นลี้ ก็สามารถเคลื่อนที่ผ่านห้วงมิติมาได้โดยทันที ทันทีบ้าอะไรกันล่ะ พวกเรานั้นยื้อให้มันตั้งนาน แต่ว่าข้าไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องเคล็ดวิชานี้มาก่อนก็ตามเถอะ แต่ว่าลู่เต๋าฉีผู้นี้เป็นหัวหน้าสำนักศาลานกกระเรียน ชื่อเสียงของเขาก็โด่งดังไม่แพ้ใคร เจ้าปีศาจ ดูท่าว่าเจ้านะจะใช้เคล็ดวิชานอกรีตบางอย่าง เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเจ้า เพียงชั่วครู่สินะ ต่อให้ข้าไม่สามารถใช้ร่างกายนี้รองรับจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้ทั้งหมด แต่เพียงแค่เศษเสี้ยวของจิตวิญญาณของข้าก็สามารถฆ่าเจ้าได้อย่างง่ายดาย <laughs> เช่นนั้นอย่างนั้นเหรอ ถ้าหากว่าเจ้าคิดว่าเจ้าทำได้แล้วก็มาลองดูหน่อยสิ เอ๋ นี่มันวิชาอัญเชิญจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ด้วยสิ และดูเหมือนว่าจะเป็นจอมยุทธขั้นที่ 9 <laughs> แบบนี้ก็มีโอกาสชนะใสๆ ฮะ เสียงนี่มันบ้านะ เป็นไปได้อย่างไรกัน <laughs> ก็ต้องเป็นไปได้อยู่แล้วสิ จอมยุทธขั้นที่ 5 จะสามารถเอาชนะจอมยุทธขั้นที่ 9 ได้อย่างไรกัน หา อย่ามองเขาด้วยสายตาแบบนั้นสิ <laughs> ข้าตายก่อนอีกรอบดีกว่า จะโถ่เฮ้ย ไอ้เวรนี่ นี่เจ้านั้นกำลังเล่นบ้าอะไรกันอยู่ ทุกคนร่วมต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่ตัวเจ้านั้นกลับมาแกล้งตายแบบนี้เนี่ยนะ นี่ ลั่วชิงหยุน เจ้านะใจเย็นก่อนสิ คือเมื่อครู่ข้านั้นได้ตายไปแล้วจริงๆ แต่เจ้าไม่เห็นเหรอ จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของจอมยุทธขั้นที่ 9 ได้เดินทางมาถึงณที่แห่งนี้ ทำให้จิตวิญญาณของข้าที่มอดดับไปได้ลุกโชนขึ้นมาอีกรอบยังไงล่ะ เฮ้ย ไม่ต้องมาแก้ตัวเลย มันใช่ซะที่ไหนกัน เอ๋ ไม่เลว ไม่เลว ภาชนะใบใหม่ของข้าช่างยอดเยี่ยมเสียจริง ร่างกายของเจ้านั้นแข็งแกร่งอย่างไร้ที่ติเสียจริง นี่ เจ้าเด็กน้อย เจ้าช่างหยิ่งยโสเสียจริง ต่อหน้าข้าผู้นี้กลับทำเป็นเมินเฉย ไม่สนใจข้าอย่างนั้นเหรอ ฮะ เมื่อกี้เจ้าว่ายังไงนะ เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของจิตวิญญาณ แต่กลับกล้าทำตัวอวดดีต่อหน้าข้าได้หรืออย่างไรกัน มิหนำซ้ำเมื่อครู่เจ้าเรียกข้าว่าเด็กน้อยอย่างนั้นเหรอ ล้นหาที่ตายมากนักนะแก <laughs> ไร้สาระ การโจมตีแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก <laughs> ฮ่าฮ่า ท่านอาจารย์ปู มันต้องอย่างงี้สิ เล่นมันเลย เล่นมันเลย พี่เฉียน ข้าบอกแล้วไง ว่าข้ามีไม้ตายอยู่ มันไม่มีในบทนะ เจ้าอย่ามั่วสิ